ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์สุด Amazing เกี่ยวกับ Warhammer กัน มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมได้แวะเข้าไปในคลับ Warhammer เจ้าประจำของผมที่หนึ่ง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้เอาทัพมาเพราะว่าตอนแรกแค่ไปทำธุระเฉยๆ ไม่ได้กะจะมาเล่น แวะเข้ามาคุยเฉยๆ และในตอนนั้นเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งที่ผมนับถือเปรียบเสมือนพี่ชายเลย เพราะว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในโรงเรียนเก่ากัน เขาก็ได้เข้ามาคุยกับผม เพราะเหมือนรู้สึกว่าตอนนั้นจะมีน้องคนหนึ่งที่เขาอยากเล่น Old World แต่ไม่รู้วิธีเล่น ก็เลยเหมือนอยากจะให้ผมไป demo ให้ ผมก็เลยบอกไปว่า แต่พี่ผมไม่ได้เอาทัพผมมานะพี่ โอ้ยไม่เป็นไรน้องเอา Demon ของพี่ไป demo ให้น้องเขาก็ได้ สุดท้ายผมก็เลยต้องมา demo ให้น้องเขาแทน ด้วยทัพ Demon ของพี่คนนั้น และก็เนื่องจากที่ว่าการเรียนรู้กฎของ Warhammer Fantasy สมัย Edition 8 เนี่ยมันค่อนข้างเยอะ มีรายละเอียดที่ซับซ้อน ก็เลยให้ลองในเกมสเกลที่เล็กที่สุดก่อนก็คือ 750 แต้ม ผมก็เลยหยิบแค่ Skulltaker ตัวฮีโร่ของ Demon of Khorne Bloodletter 2 unit และก็ Bloodletter ขี่ Juggernaut มากองหนึ่ง ซึ่งในสมัยของ Warhammer Fantasy Edition ที่ 8 เนี่ย จะมีการทอยสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า Wind of Magic สำหรับพวกจอมเวทก็คือจะสำหรับการร่ายเวท ยิ่งสายลมพัดแรงก็จะร่ายเวทง่ายขึ้นอะไรแบบนี้ แต่สำหรับทัพ Demon โดยเฉพาะของ Khorne ที่ไม่จำเป็นต้องร่ายเวทมนต์อยู่แล้ว การทอย Wind of Magic ในทุกๆ turn เนี่ยก็คือเปรียบเสมือนการดูเฉยๆว่า turn นี้สายลมพัดแรงเราเก่ง turn นี้สายลมพัดอ่อนเราก็อ่อนแอตามกฎของ Reign of Chaos อะไรอย่างนี้ ซึ่งไอจุดที่ผมโดนก็คือตรงนี้แหละครับ ก่อนจะเริ่มการ demo เนี่ยก็คือจะต้องมีการอธิบาย phase ต่างๆ นั่นนู่นนี่ แต่ว่าพอเข้าถึง Magic Phase เนี่ยผมก็ต้องทำการทอย Wind of Magic เพื่อดูว่าสายลมมันพัดแรงอ่อนแค่ไหน ซึ่งผลที่ออกมาตามกฎของ Reign of Chaos ครับ ผมทอยออกมาได้ 1 กับ 1 ก็คือ 2 ตามกฎของ Reign of Chaos เนี่ยสายลมพัดอ่อนมากแบบนี้ Demon ทุกตัวของผมจะต้องทำการ Leadership Test ครับ ก็คือทอยวัดค่า Leadership ถ้าเกิดว่าไม่ผ่านเนี่ย unit เหล่านั้นก็จะถูกยกออกจากเกมไปเลย เพราะถือว่าสายลมอ่อนมากไม่สามารถคงร่างในโลกความเป็นจริงได้อะไรประมาณนี้ ซึ่งโดยกฎข้อนี้ก็เลยทำให้ผมต้องทำการทอย Leadership ให้ทั้ง 4 unit ของ Demon ของผม และปรากฏว่าไม่มีกองใดที่ Leadership ผ่านเลย เท่ากับว่าผมเริ่มเกม demo เกมนี้ด้วยการที่ผมไม่มีกองทัพฝ่ายผมยืนอยู่ในสนามเลย ก็เท่ากับว่าผมแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มเกมเลยด้วยซ้ำหลังจากนั้นผมก็เลยหันไปหาพี่ชายสุดที่รักของผมแล้วก็บอกว่า Demon พี่ไม่น่าจะรักผมว่ะ นั่นแหละครับก็คือประสบการณ์อันสุด Amazing เกี่ยวกับ Warhammer ของผมในสมัยก่อน ใครมีเรื่องราวอะไรก็แชร์กันใต้คอมเมนต์ได้นะ ไปละจบคลิป